ครับก็สวัสดีนะครับ ผม อาจารย์ สมยศ มะวรคนอง ครับรองผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมนักเรียนโรงเรียนประถมสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านเด็จยากรุงเทพมหานครครับ สำหรับนักกีฬาครับทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคนนะครับทั้งชายและหญิงรวมกันแล้วก็ ชนิดกีฬาส่งทั้งหมดเก้าชนิดกีฬาครับจะเป็นวอลเลย์บอลไม่ได้ส่งนะครับคาดหวัง เป็นพิเศษก็มีเทเบิลเทนนิส ครับ
ค่ะ
แล้วก็แบดมินตันแชร์บอล นะครับแล้วก็ว่ายน้ำซึ่งเราก็ได้ผมพูดตรงก็คือได้มาทุกปีนะครับในช่วงนี้ครับ
ค่ะ
ที่โรงเรียนมีการสนับสนุนอยู่แล้วทุกปีคือ สิ่งหนึ่งก็คือที่เรามาส่งนี้ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องออกไปแข่งขันกับ โรงเรียนภายนอกอย่างเช่นที่เราสนับสนุนก็คือการแข่งขันกีฬากรมพละซึ่งเป็นกีฬาใหญ่ของ นักเรียนทั่วประเทศนะที่ส่งเข้าแข่งขันในรายการใหญ่ของเราเพราะว่านักกีฬาแต่ละคนเนี่ยทางมหาลัยใหญ่ของเรา มหาลัยราชภัฏบ้านเจ้ายาจะมีทุนการศึกษาให้กับนักกีฬาตรงนี้ด้วยเราจึงมีการส่งเสริม ทุกปีฮะตลอดทั้งปีการศึกษาเลยก็ว่าได้ แล้วอย่างยิ่งก็คือนักกีฬาเราก็จะมีระดับเยาวชนอยู่อย่างเช่นปิงปองนี่จะมีอยู่นะครับและหลายๆกีฬาครับ
ค่ะ ค่ะ
การแข่งขันก็คือมีแพ้ชนะจริงๆแล้วสิ่งสำคัญก็คือความสามัคคีกลมเกลียวกันในกลุ่มของราชภัฏของเราด้วยกันอันนี้สำคัญที่สุดเลยไอ้เรื่องแพ้ชนะนั้นมันสิ่งรองลงมานะครับ อันนี้สำคัญคือความสามัคคีนะเพราะว่าเราได้หลายๆอย่าง การแข่งขันกีฬามาคนในหมู่มากเนี่ยในการพบปะสังสรรค์มันจะยาก แต่ถ้าเมื่อเราจัดการแข่งขันกีฬาขึ้นมาแล้วเนี่ยการพบปะสังสรรค์อย่างเนี้ยเกิดความสามัคคีมากที่สุดเลยนะครับในการแข่งขันกีฬาครับอันดับแรกก็ขอให้การแข่งขันกีฬาครั้งนี้ บรรลุวัตถุประสงค์ในการแข่งขันในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับสำหรับน้องๆกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันทุกสถาบัน ครับในวันนี้ทั้งหมดสิบสองสถาบันด้วยกันนะในปีหน้าอาจจะมีเพิ่มนะครับจากสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ครับก็ขอให้การแข่งขันกีฬาครั้งนี้ น้องๆทุกคน จง ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คาดหวังไว้นะครับเรื่องแพ้ชนะเป็นเรื่องของกีฬานะแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือความสามัคคีกลมเกลียวในกลุ่มราชภัฏด้วยกันขอขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ